เรียกว่าแห่ตะลึงทีมไทยกันเลยทีเดียวครับฝรั่งแห่ทึ่งติดขอบสนามฝรั่งออกมาทึ่งติดขอบสนามกับเทคบอลไทยของเราครับที่ตีลังกาฟาดตัวตึงยุโรปเด็กปั้นของยุโรปเลยฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆครับแต่ว่าสุดท้ายไทยเราป่าชนะไปได้2-1 ซึ่งก็มีดราม่านะครับเพราะว่าแฟนๆที่เข้ามาชมเกมเนี่ยดูแต่คู่ไทยครับทำต่างชาติอิจฉาเลยเกมที่ไทยเราชนะโรมาเนีย 2-1 ในประเภทชายเดี่ยวซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับ มาดูไฮไลท์กันครับเป็นบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับเจอกับผู้เล่นจากโปแลนด์ที่ทักษะฝีเท้าเนี่ยดีมากๆนะครับ แต้มแรกก็ยังไม่มาครับจังหวะแรกเสิร์ฟออกไปสำหรับไทยเรา จังหวะนี้เสิร์ฟอีกครั้งสวยงามครับเอาละครับดูผู้เล่นจากโปแลนด์โอ้โห เขานิ่งมากนะครับจากโปแลนด์ ผู้เล่นคนนี้ถือว่ามีความนิ่งมากๆตอนนี้แต้มเสมอกันอยู่1-1เป็นเราที่ได้เสิร์ฟอีกครั้งครับ บุญคุ้มทิพย์วงเสิร์ฟมาเอาละครับโปแลนด์เนี่ยดูความนิ่งครับดูเขาโอ้โหตะบัน แบบใกล้ๆแล้วดูเราบ้างครับต้องแก้ด้วยศีรษะจังหวะนี้เขาฟาดด้วยซ้ายได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับคนนี้ถือว่าเป็นเด็กปั้นของทางโรมาเนียเลยครับโรมาเนียเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในประเภทชายเดี่ยว ตอนนี้เขายังนำเราอยู่2-1สำหรับผู้เล่นจากโปแลนด์นะครับ มาเร็กป๊อปวับเป็นชื่อของภาษาโปแลนด์เอง เอาละครับมาดูแต้มต่อไปครับ เราจะตีเสมอได้ไหมบุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับตัวนี้ก็เพิ่งปราบตัวเต็งของรายการมาได้นะครับในแมตช์ที่แล้ว ตัวตรับฮังการีครับปราบมาได้2-1เหมือนกัน ดูครับจังหวะนี้เสิร์ฟมาลงสวยเอาละครับเขาตั้งเนี่ยนิ่งมากครับโอ้โหสมเลยครับที่เป็นเด็กปั้นของยุโรปแหละว่าเราโอ้โห แม่ซันแบ็กจังหวะนี้ไม่ลงครับโอ้โหน่าเสียดายแต้มเขายังนำเราอยู่นะครับ3-1แม่เล่นนิ่งมากครับคนนี้ พ่อหนุ่มผมยาวครับ จังหวะนี้เสิร์ฟไม่ลงเอามาอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาละครับเราตั้งได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าถีบจังหวะนี้ได้ไหมยังรับได้แล้วเขาตวัดอีกครั้งหนึ่งเอาละเอาละสิเอาละสิโอ้ยไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหดูซ้ายอีกแล้วโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก แต่ว่าเราป่าชนะได้ยังไงครับดูครับ โอ้โหนำเรา4-1โอ้โหไสระร่างกายก็พอๆกันครับแต่เรื่องทักษะเหมือนเขาจะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็เลยเป็นเรื่องที่เล่นยากสำหรับเรา นี่ถ้าผ่านเราไปได้เนี่ยเขาน่าจะแบบ มีสิทธิ์ลุ้นถึงชิงเลยนะครับดูครับจังหวะนี้เราต้องแก้ครับแม้จังหวะไม่เหมาะเจาะซักทีแล้วดูเขาหยอดโอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับผู้เล่นจากโปแลนด์สมแล้วที่เป็นเด็กปั้นของทางยุโรป เสิร์ฟจังหวะนี้ไม่ได้ครับแล้วแอดจะให้สังเกตดีๆนะครับ ผู้ชมจากฝั่งซ้ายครับคอยดูนะครับอีกนิดเดียวก็จะมาเต็มสนามแล้ว คือมาดูคู่ไทยเรากับคู่นี้มันแบบดูเดือดจริงๆครับแล้วจังหวะนี้เราก็พลาดไปอีก6-1ครับ โอ้ไปกันใหญ่เลยครับไทยเราตามหลังอยู่1-6เลยโอ้เก่งมากครับคนนี้เก่งมากต้องยอมรับ แต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยของเราก็ ยังแบบมีความดูดีกว่า ต้องเสิร์ฟอีกครั้งแล้วแต้มเป็นของเราครับเขาเสิร์ฟพลาด2ครั้งติดต่อกัน ดูครับเราเนี่ยลูกเสิร์ฟต้องชัวร์ๆกว่านี้นะครับดูจังหวะเสิร์ฟดีเอาละแต่เขาแม่นครับเขานิ่งมากและดูโอ้โห ทักษะเดียวกันกับผู้เล่นของฮังการีอย่างบันยิกเลยครับเป็นตัวบั๊กของเทคบอลโดยแท้จริงเนี่ยครับ โอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วมันก็ทำให้เกมของเราเนี่ยยากขึ้นไปอีกครับ การตั้งรับเนี่ยยากมากในการเจอกับผู้เล่นแบบนี้เนี่ยครับบุญคุ้มทิวงศ์ก็ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อย 7-2 ครับ โอ้โหนำเราค่อนข้างห่างเลย ดูจังหวะนี้อ้าวเอาละเป็นของเราไหมแล้วโอ้โห โอ้โห 8-2 ไปกันใหญ่เลยครับแบบนี้ไม่เชื่อครับโอ้โหเริ่มมาแล้วครับผู้ชม เริ่มมาชมเกมนี้แล้วครับเพราะ เขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันแหละว่าไทยเราจะตาม 8-2 ครับ เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากสำหรับผู้เล่นของโปแลนด์จังหวะนี้เสิร์ฟมาอ้าวเขารับดีด้วยครับนิ่งทุกดอกเลย อ้าวบอลเข้ามา2ลูกต้องเอาใหม่อีกครั้งครับเป็นโอกาสของเรา จะเป็นไทยเรานะครับที่ได้เสิร์ฟ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับถ้าเสิร์ฟดีๆก็มีสิทธิ์ดูครับแต่เขาก็ยังเปิดแม่นนะครับเนี่ยอ้าวจังหวะนี้พลาดแล้วครับ โอ้โหก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างเดียวเลยสำหรับคู่แข่งของเรา ไม่ได้มีแบบโอ้โหสมาธิไม่มีหลุดครับ เสียปั๊บคือก้มหน้าเล่นก้มหน้าเล่นเราตามมาแล้วครับ 8-3 โอ้ห่างมากครับ5แต้ม ดูครับจังหวะนี้เราเสิร์ฟหยอดๆไม่ได้ครับและดูบอลแรกเขาดีตลอดเลยครับแต่ว่าสุดท้าย อ้าวไม่ลงด้วยครับเป็นแต้มเราครับ 4-8 ครับไล่มาแล้วตอนนี้ดูครับช่างภาพต้องมาดูครับต้องมาตามถ่ายจังหวะตีลังกาของไทยเรา จังหวะนี้อ้าวไม่ได้ครับไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งครับกดดันนะครับเสิร์ฟครั้งที่2กดดันมาก เสิร์ฟจังหวะนี้ไม่ลงครับ อ้าวไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเอาใหม่ครับเมื่อกี้ และดูอีกครั้งหนึ่งลงเอาละเป็นจังหวะของเราบ้างไม่เหลือครับโอ้โห ตามถ่ายเลยครับ เนี่ยต้องตามถ่ายหน่อยครับโอ้โห5-8ครับ เอาละสิเอาละสิเห็นแล้วครับแบบนี้ รอลุ้นได้เลยครับ เหมือนจะแบบกดดันหรือเปล่าผู้เล่นของโปแลนด์ เดินอ้อมจะไกลเลยครับดูจังหวะนี้เขาเสิร์ฟบ้างแล้วเสิร์ฟดีด้วยนะ แต่บอลแรกเราดีแล้วโอ้โหอ้าวเปิดมาดี เขาแก้โดยอกมาครับเป็นจังหวะของเราบ้างจังหวะนี้หยดไม่ได้เอาได้ด้วย โอ้โห บทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะครับไทยเรา6-8ครับไล่มาแล้วครับตอนนี้ นี่สิถึงว่ามันครับคู่นี้ ผู้ชมเนี่ยก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าคู่ของเรามันมากไม่เหมือนกับคู่ข้างหลังครับคู่ข้างหลังก็ธรรมดาไปแต่ของเราเนี่ย เป็นแบบโดดเด่นเลยครับมีตีลังกาและอีกคนนึงก็เล่นดีด้วยสำหรับผู้เล่นโปแลนด์และจังหวะนี้เราเปิดไม่ดีครับจังหวะแรกแต่แก้ไขดีแล้วโปแลนด์นิ่งพอแบบนี้แต่ว่า โอ้เป็นแต้มของเขานะครับเป็นแต้มของเขา10-6รูปร่างดีมากครับ แล้วฟิตเต็มร้อยจริงๆดูครับจังหวะนี้บุญคุ้มทิพย์วงศ์เสิร์ฟมาหาละเป็นฝั่งของโปแลนด์อุ้ย โอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับสุดยอดครับจังหวะนี้ เนี่ยครับเริ่มเข้ามามุงดูแล้วครับฝั่งซ้ายสำหรับกองเชียร์ เริ่มดูติดขอบสนามไทยเราแล้วนะครับและดูอีกหนึ่งจังหวะ จังหวะนี้เขาบอลเข้ามา2ลูกครับ เป็นไทยเราที่จะได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้บอลแรกต้องวิ่งหน่อยครับโอ้โห ได้ไหมครับจังหวะนี้เร็วมากครับมีความเร็วมากครับ โอ้โหแอตตื่นเลยจังหวะนี้ และอีกจังหวะหนึ่งของเขาตวัดมาไม่ได้ครับเอาละของเราบ้างไหมได้ฟาดครั้งเดียวเองครับเกมนี้ บอลโอ้โหซ้ายขวา มาโหดครับมาโหดแต่เกมเป็นของเราครับไล่มาเลยครับ7-11เซตแรกน่าจะตามทันยากแล้วครับเพราะว่าเขาเหลือเพียงแค่แต้มเดียว ถ้าเขาแบบตั้งดีๆเนี่ยก็มีโอกาสได้นะครับคือเขาพลาดได้อีกเกือบ5แต้มเลย เอาละจังหวะนี้เสิร์ฟมา ชิดเน็ตครับไม่ได้ ต้องเอาใหม่อีกครั้งครับต้องเสิร์ฟดีๆนะครับไทยเราเสิร์ฟจังหวะนี้เยี่ยมครับเปิดบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ต้องใช้ศีรษะแก้มาแต่ว่าสุดท้าย เอาได้ไหมครับแต้มนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเล่นใหม่นะครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาละโอ้โหตั้งมาแบบนี้ อ้าวยังได้ครับเราตีลังกาสักครั้งไหมไม่ได้ครับโอ้โหไม่ได้ตีลังกาเลยครับ ตีได้แค่ครั้งเดียวนี่อะไรครับโอ้โห สิ่งที่รอคอยครับมาสักที ดูครับ ตากล้องฝั่งซ้ายก็จับภาพหน่อยนะครับกระโดดสวยเหลือเกินสำหรับบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับไล่มานะครับ8-11จะตามทันไหมครับจังหวะนี้ บอลก็กระเด้งเข้ามาเหลือเกิน เอาละครับดูนะครับจังหวะนี้จับตาให้ดีๆจังหวะที่ไทยเราได้เสิร์ฟจังหวะนี้สวยโอ้โหบอลแรกเขาเปิดดีเหลือเกินแล้วโอ้โห ได้ไหมครับได้ไหมลุ้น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 โอ้โหได้ครับโอ้ยแม่เสียดายครับบอลเข้ามา แล้วเป็นแต้มของเราไหมครับต้องดูครับจังหวะนี้โรมาเนียก็เตรียมตั้งรับเสิร์ฟมาไม่ได้ครับจังหวะแรก เอาแล้วแพ้ไปเลยนะครับไทยเรา โอ้โห แพ้ไปเลยครับเกมแรกเสิร์ฟออก เอาละมาดูต่อเซตที่2แล้วกันครับแน่จังหวะเมื่อกี้น่าเสียดายมากครับ แล้วเซตที่2เนี่ยเกมก็กลับมาสูสีกันเหมือนเดิมครับตอนนี้โรมาเนียนำเรา2-1เก่งมากครับคนนี้ต้องยอมรับนะ ดูครับอุ้ยเสิร์ฟก็หนักแล้ว ความนิ่งก็มีบอลแรกก็มีแล้วเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ดูครับจังหวะนี้เสิร์ฟมาเอาละครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์กระโดดฟาดครับสิ่งที่ต้องการมาแล้วครับเซตแรกไม่มีให้เห็นเลยมีเป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าเซตที่2เริ่มตั้งแต่ต้นเกมเลยครับเสมออยู่2-2และเป็นไทยเราที่ได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้ ดูครับเขาตั้งแล้วฟาดมาเบาเกินไปแบบนี้ของชอบเราเลยครับได้ไหมโอ้โหสุดยอดครับ นี่นะครับเริ่มกลับมาแล้วครับโมเมนตัมเป็นของเราแล้ว มาต่อกันที่จังหวะนี้ครับเสิร์ฟมาแล้วดูโปแลนด์ครับความนิ่งเขาฟาดมาเราเริ่มตั้งรับได้แล้วครับตอนนี้แล้วแก้มาด้วยศีรษะอุ้ยไม่ข้ามโอ้โห แม่เป็นจังหวะพลาดของเราเองนะครับอันนี้ต้องยอมรับ3-3ครับสกอร์สูสีกันเหลือเกิน โปแลนด์ก็มาดีไทยเราก็ไม่ยอมแพ้ครับต้องเก็บภาพสักหน่อยคู่นี้ ดูจังหวะนี้เสิร์ฟมาเอาละฝั่งโปแลนด์บ้างโปแลนด์ฟาดอุ้ยเรายังเกี่ยวมาได้อีกสุดยอดครับ เอาละเหมือนตั้งให้โปแลนด์เหมือนกันนะอ้าวแต่เขาตั้งไม่ดีเอาโอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ แม่เหนือชั้นครับกะเจ้าเหนือชั้นแต่สุดท้าย ไม่ข้ามครับ โดนขอบโต๊ะแล้วเหมือนเราจะเล่นใหม่นะ โดนขอบโต๊ะแบบนี้ต้องเล่นใหม่นะครับ เอาละได้พักหายใจหายคอกันอีกสักหน่อยจังหวะนี้บุญคุ้มทิพย์วงศ์เสิร์ฟมาครับเอาละผู้เล่นโรมาเนียว่าไงโรมาเนียฟาด โดนขอบเหมือนกันครับ เอาแต่เป็นแต้มของเรานะครับโดนขอบแล้วออก อันนี้มันน่าจะขอบบนนะครับขอบบนน่าจะเป็นแต้มของเรา นับเป็นลูกออกครับเรานำ4-3และเป็นฝั่งไทยเราที่จะได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง เสิร์ฟมาจังหวะนี้ดูโปแลนด์หยดหยอดแล้วโอ้โห หลอกหน้าเท้าได้สวยเลยครับ 4-4 ครับดูสกอร์ โอ้โหน่าจะเป็นคู่ชิงนะครับคู่นี้ สกอร์ดีมากเลยครับ จังหวะนี้เขาเสิร์ฟมาเป็นเราตั้งแล้วของชอบอีกแล้วครับ เนี่ยครับรอแค่จังหวะแบบนี้สำหรับไทยเรา โอกาสต้องมาครับก็ต้องทำให้ได้ ถ้าได้ฟาดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยเราน่าจะได้แต้มหลายครั้งเลยแต่ถ้าจะให้ฟาด12แต้มติดต่อกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องยากนะครับมี หลากหลายปัจจัยที่ ทำได้ไม่ง่ายเลย ดูครับจังหวะนี้เนี่ยถ้าตั้งมาแบบนี้แล้วของชอบครับโอ้โหไม่ลง โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ เสมอกันอยู่ที่5-5ครับหนีไม่ออกเหมือนกันครับไทยเรา โปแลนด์เองก็หนีเราไม่ออกเหมือนกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างสูสีแล้วเขาเสิร์ฟมาครับต้องเสิร์ฟอีกทีนึงกดดันแน่นอนครับจังหวะนี้ถ้าเสิร์ฟจังหวะแรกไม่ลงเนี่ย กดดันครับ เสิร์ฟมาอ้าวไม่ลงจริงๆด้วยครับ โอ้โหเป็นแต้มของเราเลยครับ6-5แล้วเกมมันกดดันมากนะครับช่วงนี้ โปแลนด์จะว่าไงครับโปแลนด์เสิร์ฟมาโอ้โห เขาต้องการจังหวะแบบนี้แหละครับคือให้บอลแบบถลายติดไปกับโต๊ะเลยทำให้มาเกมมารับยาก เสมอกันที่6-6แล้วครับ สกอร์กลับมาเท่ากัน เป็นบุญคุณทิพย์วงศ์ที่จะได้เสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟสวยเหมือนกันแล้วเขาตั้งมาโอ้โหตั้งมาแบบนี้โอ้โห ไม่ได้ครับพลาดเองครับสำหรับโปแลนด์ แล้วสมาธิดีจริงๆครับเขา เสียปั๊บเดินมาเสียปั๊บเดินมาพร้อมเล่นต่อแต้มใหม่เลยไม่มีเสียดายเสียใจจังหวะนี้เราเสิร์ฟบ้างครับโปแลนด์เอาแล้วครับโปแลนด์ศีรษะโขกอ้าวเป็นจังหวะของเราจังเอาคืนไม่ได้เหมือนกันครับและดูเขาเอาคืนบ้างเราได้ไหมโอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แม่สะใจเหมือนกันครับโปแลนด์7-7ครับสกอร์ โอ้โหมันเหลือเกินครับ ตัดมาที่อีกจังหวะหนึ่งครับยังอยู่ในเซตที่2นะครับแต่ว่าสกอร์เรานำ9-10 10-9แล้วจังหวะนี้เขาฟาดมาไม่ลงครับเอาละครับเราขึ้นแท่นนะครับ11-9เอาละน่าจะเป็นของเราแล้วครับแฟนๆก็เริ่มมาชม ติดขอบสนามนะครับตอนนี้ คู่ไทยเราเป็นคู่ที่มันมากๆแล้วก็น่าดู ต้องถ่ายคลิปถ่ายรูปไว้หน่อยเลยครับ จังหวะนี้บุญคุ้มทิพย์วงศ์เสิร์ฟมาอีกแต้มเดียวเท่านั้นครับอีกแต้มเดียวเท่านั้นเอาละจังหวะนี้ขอหนักๆขอหนักๆโอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ โอกาสมาถึงเราแล้วนะครับแต่จบไม่ได้ 10-11 ครับฝั่งของโปแลนด์ไล่มาและน่าจะเป็นไทยเราที่กดดันนะเพราะว่าเราแพ้ไปในเซตแรก เป็นเราที่จะได้เสิร์ฟครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ เสิร์ฟมาจังหวะนี้อีกแต้มเดียวเท่านั้นนะครับ เอาใหม่ครับต้องเสิร์ฟใหม่เมื่อกี้ฉลับเน็ตนะครับ ไม่พลาดครับเอาละโปแลนด์ว่ายังไงโปแลนด์แก้มาแล้วเอาละเป็นของเราศีรษะไม่ได้อีกครับโปแลนด์ว่าไงศีรษะเหมือนกัน เห็นไหม ฟาดแบบนี้โอ้โหเป็นแต้มไหมครับจังหวะนี้ เป็นแต้มของเราไหมครับโอ้โห11-11โอ้โหและบาดเจ็บด้วยครับสำหรับบุญคุ้มทิวงศ์แต่ยังกลับมาเล่นได้นะครับมีการปฐมพยาบาลกันอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ก็ยังกลับมาเล่นได้สำหรับบุญคุ้มทิพย์วงศ์แล้วจังหวะนี้ เสมอแล้วครับนั่งไม่ติดแล้วครับแฟนๆนั่งไม่ติดแล้วครับดูครับจังหวะนี้ได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห เนี่ยนะครับเป็นไทยเราที่แซง12-11ได้สำเร็จ โอ้โหเดินคอตกเลยครับสำหรับผู้เล่นโปแลนด์ แล้วเหมือนแฟนสาวของเจ้าตัวมาชมข้างสนามด้วยนะครับเป็นโค้ชหรือว่าแฟนสาวนี่แหละ นี่ครับลุ้นกันเมื่อกี้ แต่ไทยเราก็ปาดชนะไปได้แบบสวยๆครับ12-11มาต่อกันที่เซตตัดสินครับเซตตัดสินเซตที่3ตอนนี้ในสกอร์เนี่ยโปแลนด์นำเราอยู่3-1ครับแต่ว่าจังหวะนี้ฟาดแบบจุกๆโอ้โหไล่มาเลยครับ2-3สำหรับไทยเรา เนี่ยครับคือชมเต็มสนามแล้วนะครับตอนนี้ ติดขอบสนามครับต้องมาดูหน่อยไทยเราเล่นยังไงตีลังกายังไง แล้วเป็นโปแลนด์ครับได้เสิร์ฟมาเอาละครับเราบ้างเราศีรษะเบาๆไปก่อนแล้วโปแลนด์ได้ฟาดอีกแล้วครับโอ้โห นำเราแล้วนะครับ4-2ครับเป็นคู่แข่งที่เห็นไม่บ่อยนะครับที่จะนำเราอยู่ตลอดแล้วเล่นสูสีกับเราขนาดนี้ นอกจากบานยิกครับบานยิกคนเดียวเป็นตัวบั๊กแห่งวงการเทคบอลเลยคนนี้สูงยาวเข่าดีครับแล้วก็มีทักษะดีด้วย เนี่ยครับแล้วเราฟาดเอาละเซตนี้เริ่มฟาดบ่อยขึ้นครับ3-4เราไล่มาแล้วนะครับตอนนี้ เป็นจังหวะโปแลนด์ที่เสิร์ฟครับจังหวะแรกเสิร์ฟออกกดดันแล้วครับจังหวะที่2ดูครับจังหวะนี้เขาเสิร์ฟเบาๆมาเป็นเราขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมโอ้โห สุดๆไปเลยครับ4-4ตีลังกาไปเนี่ย3ครั้งติดต่อกันแล้วนะครับ ตีโชว์ซันเลยครับ ต่อจากจังหวะนั้นเราก็ได้เสิร์ฟแล้วครับแล้วเสิร์ฟดีครับ โอ้โหลงไปเลยครับ5-4ครับเราขึ้นนำ แซงแล้วครับตอนนี้แซงแล้วแซงแล้วบุญคุ้มทิพย์วงศ์ จะเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับถ้าลูกเสิร์ฟเสิร์ฟได้แบบนี้นะโอกาสที่เราจะชนะมีสูงครับแล้วเสิร์ฟดีอีกครั้งครับบอลแรกลั่นไปหน่อยเลยแต่ว่าเขาแก้ได้ครับ ก็มาเหมือนกันนะครับสำหรับ โปแลนด์คู่แข่งที่น่ากลัวของเรา แล้วเป็นจังหวะของไทยเราที่จะได้เสิร์ฟอีกครั้งครับ เสมอกันอยู่ที่5-5นะครับแต้มตอนนี้ แต้มแบบสูสีกันมากในเซตที่3เซตตัดสินด้วยแล้วดูจังหวะนี้เขาแก้มาด้วยจังหวะหยอดแต่ว่าเราใช้ศีรษะเหมือนกันครับโอ้โหบอลแรกไม่ดีครับ ทำให้โปแลนด์นำเรา6-5แล้วก็เป็นจังหวะเราที่จะได้เสิร์ฟ บุญคบที่วงเสิร์ฟจังหวะนี้อ้าว ต้องเสิร์ฟอีกทีหนึ่งครับเมื่อกี้ ต้องไม่พลาดนะครับพลาดจังหวะแรกแล้วก็ต้องไม่พลาดดูครับ ข้างสนามคนชมเต็มเลยครับจริงๆไม่ใช่รอบแบบรอบ final แบบรอบอะไรก็คนชมจะน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดรอบชิงเนี่ยรอดูเลยครับคนชมเยอะมาก มาดูกันต่อครับ ตอนนี้สกอร์ยัง7-5อยู่นะครับโปแลนด์ได้เสิร์ฟจังหวะนี้เสิร์ฟพลาดไปครับโปแลนด์ อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟมาไม่ผ่านครับโอ้โหเป็นแต้มของเราฟรีๆไล่มาเลยครับ6-7โอ้โหอยู่ดีก็เอาแต้มให้เรานะครับ แล้วเขาจะเสิร์ฟอีกทีนึงเสิร์ฟดีแต่เป็นจังหวะเก่งบ้ามะขามครับโอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้ มาสักทีครับจังหวะท่าไม้ตายของไทยเรา ฝรั่งเริ่มมุงเลยครับเริ่มมุงแล้วตอนนี้ มีทีมสเกลมีอะไรหมดนะครับแล้วโอ้โหจังหวะเสิร์ฟ โอ้โหต้องชมเลยครับเสิร์ฟจังหวะนี้8-7ครับโปแลนด์แซงเราได้เฉยเลย แล้วสกอร์เนี่ยมันใกล้จะถึงแต้มสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังตามหลังอยู่ดูสิครับว่าเราจะปาดได้ไหมโปแลนด์จะได้เสิร์ฟมาจังหวะแรกไม่ติดครับ กดสูตรไม่ติด ดูอีกครั้งหนึ่งครับโปแลนด์เสิร์ฟดีอ้าวไทยเราเปิดได้แบบนี้ของชอบครับ โอ้โหฟ้องเลยครับดิมาสตาฟฟ้องก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะกระโดดแบบนี้8-8ครับสกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้ง แล้วจังหวะนี้เปลี่ยนเสิร์ฟครับจะเป็นไทยเราที่ได้เสิร์ฟบ้างเราเสิร์ฟด้วยฝ่าเท้าด้านนอกนะครับแล้วดูเขาโอ้โหจังหวะนี้พลาดเองครับเอาละครับเราแซงครับ9-8เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ แต่ว่าบอลตอนนี้ไม่รู้ไปไหนครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นไทยเราครับนำ9-8จะคว้าชนะหรือเปล่าต้องดูครับแล้วเสิร์ฟจังหวะนี้ไม่ลงครับลูกแรก เป็นเรานะครับที่กดดันถ้าเกิดว่าเสิร์ฟไม่ลงต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนแล้วครับต้องมีสมาธิกันหน่อยครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้เอาละโปแลนด์ว่าไงโปแลนด์ฟาดคืนบ้างแต่เราเปิดได้แบบนี้ ใช้ศีรษะครับแก้ไปแล้วเหมือนส่งให้โปแลนด์เลยครับโอ้โห ก็เหมือนส่งให้เขาแหละครับยอมครับต้องยอมเพราะ เขาทำได้ดีครับทางซ้ายทางขวาได้หมดเลย สำหรับผู้เล่นโปแลนด์ครับเสมอก็อยู่ที่9-9นะครับ เกมอะไรครับโอ้โหสู้กันยันแต้มแรกถึงแต้มสุดท้ายกว่าจะผ่านเข้ารอบไปได้นะครับดูครับจังหวะนี้ เสิร์ฟมาอีกครั้งโปแลนด์ว่าไงโปแลนด์ยกแล้วใช้อกเป็นการแก้บอลแบบนี้แล้วก็ตั้งมาให้เราเน่งเน่งจริงๆ10-9ครับ ขึ้นนำแล้วครับขึ้นแท่นนำแล้วครับไทยเราอีก2แต้มต้องทำให้ได้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเสิร์ฟมาจังหวะนี้สวยมากแล้ว ดูผู้เล่นโปแลนด์ฟาดมาเบาๆแบบนี้ของชอบเราเลยครับของชอบเราไหมได้ไหมโอ้โห โอ้โหพลาดเองครับ เสียเองแล้วไทย 10-10นะครับสกอร์กลับมาเท่ากันเหมือนเดิมโอ้โหไม่น่าพลาดจริงๆครับจังหวะนี้ ดูครับเขาเสิร์ฟมาอ้าวแล้วเสิร์ฟลงด้วยครับ โอ้โหแซงเราเฉยเลย11-10เนี่ยจับตาดูให้ดีนะครับแต้ม มันแบบ มันเฉือนกันนิดเดียวจริงๆ ฝรั่งเริ่มมูแล้วครับ เอาละเป็นฝั่งของเราใส่โอ้ยอ้าวได้ไหมครับจังหวะนี้ เล่นใหม่ครับเล่นใหม่โอ้ยน่าเสียดายจังหวะเมื่อกี้ครับ โอกาสมาแล้วแต่จังหวะนี้เอาชัวร์ๆหน่อยอุ้ย โอ้โหยังดีครับอ้าวที่เขาแก้มาไม่ได้ครับ11-11โอ้โหนี่มันเกมอะไรครับสุดมันจริงๆเอาละครับโอ้โห เนี่ย โอ้โหเนี่ยต้องวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับดูครับจังหวะนี้ฟาดเรียบร้อยไหมครับโอ้โห สุดท้ายเป็นไทยเราครับยอดเยี่ยมครับ12-11เหลืออีกแต้มหนึ่งครับเพราะอันนี้เป็นแต้มเดียวเอาละเราขึ้นแท่นก่อนนะครับโปแลนด์ว่าไงกดดันตัวเองครับ แล้วเขาเสิร์ฟมาเนี่ยครับดูก็รู้เลยครับว่ากดดันสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่สนามแห่งนี้ คู่ไทยเราครับเสิร์ฟมาแล้วขอสวยๆนะขอสวยๆครับไม่เหลือครับโอ้โหสุดท้ายเป็นไทยเราที่ชนะไปครับ13-11สกอร์นี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับเป็นไทยเราที่ปาชนะโปแลนด์ไป2-1เซตผ่านเข้ารอบต่อไปถือว่าเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆและหากคุณผู้ชมชอบคลิปไฮไลท์สไตล์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับไฮไลท์เทคบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย